ถ้าเราชนะเราจะได้คลิปดีแต่ถ้าเราแพ้ <laughs> แย่งได้
ตัวใครตัวมัน
ใครจะมา ยีต่อยพี่ซูมยีต่อยพี่ซูมยีต่อยพี่ซูม
เอาบูก่อนเลยเอ้ย
เฮ้ยมันด่าเราโลกมันด่าเราโลกพี่มันด่าเราโลก
เอาโลกเหรอตึงโลกเหรอตึงโลกเหรอ
เร็ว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 
มันด่าเราโลกว่ะมันด่าเราโลกว่ะโลกหลอโลกหลอเหรอ
โลกเหรอ เมตาตัวหลังปะ
เฮ้ยไปต้าไปต้าไปต้า
เมตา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 พ่อบ้านเมตาพ่อบ้านเมตา
โลกเหรอโลกโลกเหรอสวยพี่
โลกเหรอ
บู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 
เอ้ยต่อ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 
เฮ้ยขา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 ยไปนี่ขายไปนี่ขายไปนี่
พี่ซูมไม่ได้พี่ซูมได้พี่ซูมได้พี่ซูมแล้ว
เอา
สวย โลกใช่ไหม
50 50 50 50
3 2 1ครับไปดิปั๊บโอ้โหสุดยอด
เต่าลอยแล้วตามด้วยกระสุน เมตา
เมตา
สวยพี่โอ้โห
โอ้ยสุดยอดมากยายี
คนละ พี่ไปดิ
มาไปแล้วหนึ่งทีนี้
ลองกินนี่ดูไอ้พวกเวน นี่ไง
จับ
ลิงลิง
ลิงลิงลิงแรงแรงแรง
ลิงลิงเฮ้ยเหยียบ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เหยียบเหยียบ
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ยีระวังไม่นะ แงนแงน ป่าคืออะไรไร้สาระ โอ้ยมันโดดข้ามได้มันขี้โกงอ่ะ
เดินเหมือนไม่เคยอะไรขึ้นเลย เดินมาปักบูก่อนเลยเอ้ยเจอ
เฮ้ยมันด่าเราโลกมันด่าเราโลกพี่มันด่าเราโลก
เอาโลกเหรอตึงโลกเหรอตึงโลกเหรอ
เร็ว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 
มันด่าเราโลกว่ะมันด่าเราโลกว่ะโลกหลอโลกหลอเหรอ
โลกเหรอ เมตาตัวหลังปะ
เฮ้ยไปต้าไปต้าไปต้า
เมตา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 พ่อบ้านเมตาพ่อบ้านเมตา
โลกเหรอโลกโลกเหรอสวยพี่
โลกเหรอ โลกเหรอ
บูมันบูมันบูมัน
บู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 
เอ้ยต่อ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 
เฮ้ยขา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 ยไปนี่ขายไปนี่ขายไปนี่
พี่ตูมไม่ได้พี่ตูมได้พี่ตูมได้พี่ตูมแล้ว
ขายไปนี่เอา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 
สวย โลกใช่ไหม
โลกใช่ไหมมึงโลกใช่ไหมมึงโลกใช่ไหม
เดี๋ยวนะ โคตรจี้เห็นเราไม่ได้เอาสมัยมามันเอาใหญ่เลยวะ
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
เอาให้หมดเลยละกันให้หมดเลยละกัน
อีป่าเขาคือป่าเราส่วนป่าเราคือป่าเรา
เฮ้ยนี่ตัวนี้ต่อปะต่อปะ
ไปบับแดงต่อไหม
ได้
อุ้ยมัน
ยีพี่
ถึงไหม
เตะไม่โดน
ซูมให้พี่ซูมอุ้ย
ไม่ถึงเหรอผมถึง
พี่ซูมได้พี่ซูมได้อุ้ยไม่โดนว่ะ
โอ้ไม่โดน
ไม่เป็นไรไม่
ทำไม
ทีมเรามีลมสองคนเหรอ ข้างล่างอะ
ปากล่างด้วยปากล่างด้วย
โอ้ไม่ไหวแล้วโล
ผมเองผมเองผมเอง
แอตตันแอตตันแอตตันไปล่างหน่อย
ผมไปก่อนผมไปก่อน
อ๋อยายีโอเคได้
โอ้ยขอบคุณ50 ดาวครับจากพี่ดีรยุทธ์
หมวยมาอีกกระปอดอ่ะ
เอาไปดีปฏิบัติกรเล็กอยู่เดี๋ยวแยกมันแป๊บ เฮ้ยนก
ไปไหนต่อดี
ได้เสมอยีข้างล่างใครอ่ะใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
ครับไปดีพี่เอาปะมา
ไป
ได้เลย
ตีนกอยู่มันตี
แล้วมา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 
ยีพี่กำลังไป
นกอยู่แบบเผลอ
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ๆโดนครับโดนครับผมเตะมาแล้วเอาเลย
ไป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 
เฮ้ยมาแล้ว
ตาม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 
เร็วสัตว์
โลกเหรอโลกเหรอ
โคตรจี้
ได้ล่างนะเนี่ย
เอาเลยพี่เฮ้ยไอ้ครับไอ้เปต้าเปต้าเปต้าเป
ไปนะ ได้ล่างนะเอาไหม
เฮ้ยขอบคุณ
ต้าเปต้าเปต้าเปต้าตามอยู่หน่อย
20 ดาวด้วยครับเฮ้ยได้
ตาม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 
พี่ซูมให้พี่ซูมให้
ยิงพี่ยิงสวย แก๊กเล่นได้แก๊กเล่นได้
ได้เหรอยีได้ก็เอาได้ก็เอายีเอา
ได้พี่ เอาเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ใส่หน้า
เอ้ยเอาป้อมก่อนพี่
เอาเฮ้ย
ตายโอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
มาดิโอ้ยเจ้าเดี๋ยว
พอบ้านแตกแบบเงียบ
หมด
เขา
ๆ
มากลับบ้านแบบเลือดหมด
ตีแล้ว
มันมาเอาบูเราเปล่าวะเนี่ยอ๋อบูอยู่บูอยู่
เฮ้ยยกให้มันนี่บูตัวแรกเลยนะบูตั้งแต่เกิดยังไม่ได้ตีเลยนะ ผมเลี้ยงไว้ ผมเลี้ยงไว้เป็นธรรมก๊อต
นี่เนี่ย
แป๊บนึงพี่
บูเยอะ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 
มาช่วยหน่อยได้ไหมครับตรงนี้
เดี๋ยวสักครู่สักครู่
กำลังไปครับน้องยีพี่กำลังไป
มาพี่ผมงัด
งัดแล้วงัดตามต่อแล้วตามต่อแล้วตาม
ตายลอยแก๊กอะสวยครับสวยครับพ่อ
สวย
โอ้งดงามมาก
บ้าน ต่อ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ไอรีไม่มี
เฮ้ยไอลิไอลิ
ได้
อันติไอรีไม่มีอันติไอรีไม่มีอันติไอรีไม่มีอันติ
เอลี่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  เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิป
ได้ได้เดี๋ยวพี่ซูมให้พี่ซูมตอดก่อนตอดก่อน
ดักหลังดักหลังดักหลัง
ตอดก่อนหนึ่งนัดหนึ่ง
ไอรีละ
เฮ้ยปีโป้เอาวะ
นัดหนึ่งนัด โอ
เรียบร้อย
้ยโคตรเอา
โหดจัดโหดจัด โลกเหรอมึงอ่ะ
เออป่าอะไรไร้สาระ
เฮ้ยลิง
นะถ้าเข้าป่าก็ต้องฟาร์มฟาร์มก็ต้องใช้เวลา flicker ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใครเขาเล่นป่ากันไม่มี
เฮ้ยไอลิงมันเนียนดิพี่ ไอลิงมันเนียน
เก็บเงินกับคนนี่แหละ
โลกเหรอไอลิ ไอลิมึงเอ้ยโอ้โหแม่งหนี
เฮ้ยนิดเดียว
ไอผมไม่เป็นกลางผมไม่เป็นกลางผมมา เดี๋ยวจะเตะออกมานะ
มาเลยน้องยี
เฮ้ย
เฮ้ยลิงเข้าหลังพี่ระวังลิงครับ
ได้
ชุบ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 
พี่โดดหนีก่อน
ผมก็รักไปอุ้ย
3 2 1คาเป็นนี่อุ้ยไม่โดน
เปี้ย อ้าวเฮ้ยไปโดนตัวหลังตามแล้ว
โดนตัวอะไรไม่รู้ยิงอยู่ ยิงอยู่ตายแล้ว
อุ้ยอย่างแม่น
สวย
ได้นะครับได้นะครับตรงเนี้ย
คีบเข้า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 คีบ
3 2 1คาเป็นนี่ปั๊บโอ้ยสุดยอด
เขาลอยแล้วตามด้วยกระสุน แตกเลย
ตามยาวยาวยาว
ลกปลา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 
ยังไม่ 5 นาทีเลยยังไม่ 5
ลกเหรอ
เรียบร้อย สามป้อมใน5 นาที
เออป่าอะไรไร้สาระใครเขาเอาป่ากัน ยอดเลยว่ะเราไปเล่นไหนกันต่อดีวะยี
ล้างล้างล้างนะล้างนะ
ลากต่อพี่ลากต่อ
มีบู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 มีบูปะ
ฟ้าฟ้ามันฮะ
บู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 โอเค เหมือนมีคนใช่ไหม
มันไม่เห็นเลยมั้ง
ไม่
ไม่ขอได้ไหมบูเนี่ยเอ้ยยอดมาก
เก็บ ไม่ให้ ไปบนหน้าบนหน้าบนหน้าบน บนหน้า
บอกกันหนึ่งครับบอกกันหนึ่ง
บนหน้า
บอกกันหนึ่ง
บนหน้า
ฝากบนด้วยโอ้โหฝากบนคนหนึ่ง
ลิงอยู่บน
อุ้ยไม่โดนยี
ขับไปนี่โดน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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอุ้ย ไปต้าแทนพี่ไปต้าแทนไอตัวนี้มันชาร์จว่ะชาร์จว่ะ
ไกลไกลเกินว่ะ โอ้ไม่ทันละ
ได้ไหม
แตก
สวย
โอ้สุดยอด
ชาร์จต่อชาร์จต่อ
อุ้ย
ผมเตะแล้วครับ
โอ้โหเกือบแตก เฮ้ยเดี๋ยวพอบ้านไหวปะเนี่ยพอบ้าน
ไหว
ปับหนึ่งนัด
อุ้ยมันจะตาย ไอลิงดูไอลิงดิ
ลิงมายี มาดิมึงมาดิ
เปิดแหวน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 
มีแท็บ
อ๋อแตกใช่ไหมโอเคกลับแล้ว
ฝั่งมันบอกไอ้กูจะเดินเกมยังไงวะเนี่ยฟาร์มกูก็ไม่ได้ฟาร์ม
จริงจริงจริง
บวกอย่างเดียวเลยทีมเรา
จริงๆถ้าย้ำเลนนี้น่าจะประมาณ 6
เฮ้ย
โอ้ย
นาที
ไอรี
โอ้ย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 อยากขยมอยากขยมมายี
จบแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ตุ๊บ
พี่จัดเองโอ้ยโหแก๊กบัง
เฮ้ย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยแลดแลดแลดอุ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แลดแลดนั่นมึงนี่ว่ะเบต้าเบต้าผิดตัว โอ้ยจะแตกยี
มันจะตายแล้วพี่ขออีกทีเดียว
โอ้ไกลเกินยี
กำลังไปตอนฮะ
มาดีมาดี
คลิปกลางกำลังเดินทางฮะ
ไอรีนน่าจะอันติมาแล้วนะ
อืม
คลิปกลางกำลังเดินทาง
เดี๋ยวเรายืนอยู่หน้าบ้านมันอย่างงี้แบบมันไม่ต้องฟาร์มละ <laughs> ไม่ต้องออกจากป้อม
เวฟเหรอเวฟเหรอ ปีอีพี่กระสุนไม่พอใช้วะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ต้องเอาบูอีกรอบนึงละ
กลาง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 
ได้เลย
ไถทีละป้อม
ลองชิมดิดูไอ้พวกเวน นี่ไง
เอ้ยลิง
จับ
ลิงลิง
ลิงลิงลิงแวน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 
ลิงลิงเฮ้ยเหยียบ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เหยียบเหยียบ
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ยีระวังไม่นะ
ฮิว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 ให้แล้วฮิวให้แล้ว
มันตายมันตายมาพี่มันตายมันตาย
เอาไปเลย
<laughs> อ้าวนัก
ยีไม่ได้ toxic นะไอพิมพ์หามันทีเดียวอย่าโลกอย่าโลก
อย่าต
อย่าโลก
ใจเย็นอย่าโลกใจเย็นอย่าโลก
อย่าโลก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 
ใจเย็นอย่าโลกครับ นี่มันคือแผนนะเพราะผมตั้งใจ
เฮ้ยแผลอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ว่าสักพักโดนดราม่า streamer toxic
<laughs> มัน toxic ก่อนพี่ไม่เป็นไร
เออมันเปิดก่อน
เปิดก่อนเสียเปรียบ
ใช่
ไปไหนต่อดีเราเฮ้ยลิโป้คนเดียวเลยอ่ะโอ
ได้หมด ไอ้ลิโป้โอ้ยสุดยอดว่ะ
มันขึ้นไปเอาครับมัน
้
นักตีบ้านว่ะนักทุบตึก
ขึ้นไปเอา
พอบ้านไปบอกไปตอนพอบ้านเร็วตอนพอบ้านเร็ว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 ี
อ คาเฟนี่จะแตก
ผมมา พี่ทางนี้ครับพี่พ่อบ้าน
พี่เองเออเรียบร้อย แตกแล้ว
ไปเล
เออ
ย
เฮ้ยคีบเข้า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 
ยอด พี่เล็งแล้วยีโอ้มันอยู่ไหนวะ
มันเข้าป้อมไปแล้วพี่ไม่กล้าแล้วไม่กล้าออกจากบ่อแล้ว
มันไม่โผล่มาเลยอ่ะ โอ้มันไม่โผล่มาเลยอ่ะเสียใจว่ะ
มันเงียบทำไมมันเงียบอ่ะ
เออทำไมเงียบอ่ะทำไมมึงจุดจุดจุดอ่ะ
<laughs>
เออคีบเข้าคีบเข้า
แตกแล้วครับแตกแล้ว
มึงเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอทำไมมึงจุดจุดโอ้ยไม่โดน
เฮ้ย
อุ้ยผมก็เตะไม่โดนหรอเมื่อกี้อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยสวยแล้วยี
เฮ้ยโดนแฟดอุ้ย
ชุบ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 
ไม่นะ
สวยสวยชุบ
ชุบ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 
สวยครับโอ้ยเอาเกิน
สุดยอดมากโคตรเอา
อุ้ยชุบยังแม่น กากต่อกากต่อ
อุ้ยครึ่งหลอด
ไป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  บับแดง
บอกเลย
ไม่ฟาร์มด้วยเดินผ่าน
เออใครเขาฟาร์มกัน
<laughs>
ใครเขาฟาร์มกันฟาร์มคืออะไรไม่รู้จัก เนี่ยเงินไม่พุ่งเลยนะ <chuckles> เงินเท่าเดิมเลย
แต่ดูบ้านมันดิ
หมดแล้วถอย
<laughs> เหล่ายับเหล่ายับ
อือ
เงี้ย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 
เบต้า
ปีตะ
สวยพี่โอ้โห
โอ้ยสุดยอดมากกายี
คนละทีคนละที
อุ้ยลิง
แผนที่เราวางไว้ตอนต้นเกมมันใช้ได้ป่ะพี่
นี่ยังไงล่ะอุ้ยครึ่งหลอดยี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ยีต่อยตัวไหนเดี๋ยวพี่ยิงตัวนั้นอะ
ไอริ
ไอ้ลิเอ้ยอุ้ยเป็น
อุ้ยไม่โดน ไอริอุ้ย
ยังก็เชียร์มวย
ไปครับไปยีโอ้ยโอ้ยไม่ตายยีนิดเดียว
โอ้ย โคตรแรง
ยิงยิงธรรมดาก็ได้
โอ้ยคาเฟนี่มันเหลือทีเดียวอุ้ยสวยครับออกมาสุดยอด
สวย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 
ไอ้นี่อุ้ยโอ้แม่งแดดแม่งแดด
อุ้ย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 
คราวนี้พี่ดักเนี่ยนะยี
โลกเลยโลกเลย
โลกอย่ายีมายีมาเราแบบว่า
ได้พี่ผมมาละ
หนึ่งหมัดหนึ่งศูนย์
เฮ้ยคาเฟนี่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ามันยืนว่ะ
ไม่ใช่คนดีนะบอกก่อน
มอบมอบมอบ
<laughs> ไม่ใช่คนดีนะบอกก่อน
มอบแต่โดยดี
มอบแต่โรดีหนึ่งหมัดหนึ่งศูนย์ยี
เบต้าพี่อุ้ยแม่งรีบออกเลย
เฮ้ยไม่ถึง
เฮ้ยลิงไม่คิดจะกลับบ้านจริงๆอ่ะ
ไปต้าไปต้าไปต้า
เอาไหมเอาไหมเอาไหมผมเข้าแล้ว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 
หนึ่งหมัดหนึ่งหมัดยีหนึ่งหมัด
โดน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 
โอ้ไม่ถูกไปแก๊กบัง เฮ้ยไอรีแม่งเอาอีกแล้วไอรีมันจะเอาพี่อีกแล้ว
ผมงัดให้พี่เอาเลย
ตาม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 
สวยครับ
thank you
ตามตามตามเอาหมดเอาหมดเอาหมด
ไปต้าไปต้าเหรอ
อุ้ยอุ้ยอยากเอา ไอ้ลิงมันไม่สนใจหาอะไรแล้ว
ไปดูลิงดูลิงดูลิง
เฮ้ยเฮ้ยมันจะจบบ้านแล้ว
มันไม่สนใจอะไรแล้ว
ลิงไม่ตกบ้าน
เว้ย อะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
ไปบายลิงบายลิง
แต่ผ่านมาเนี่ยคีบเข้า
เฮ้ยคาเฟนี่มา
In their tongue, he is
คีบขวาคีบขวา
ไปพี่
เดี๋ยว
Dovahkiin,
คาเฟนี่
กลับ
มาแล้วคาเฟ
ไป
Dragonborn.
นี่ปั๊บไปแล้วหนึ่งทียีอีกทีนึง
เอารอยแตกไปดิลาก่อนอย่าโลก โอ้โห
อย่างไว
โหดเกินทีมเรา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องฟาร์มกันเลยทีเดียว
เอาชนะเฉย
ไม่มีป่า
ยอดมากเอาไป5 แต้มยีสุดยอด
สุดยอดครับทุกคน โหดกันจัด
ยีพี่ลง stream แล้วไว้เจอกันใหม่